กระบะสี่ประตูโฉมป้ายแดงแถมเป็นรุ่นพิเศษอีกด้วยผ่อน เจ็ดพัน ตลอดสัญญาเป็นคันไหนไปดูกันค่ะ กับเจ้าคันนี้เลย Mitsubishi Triton Double Cab Ralliart ตัวนี้น้องเป็นรุ่นพิเศษมาในปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ เกียร์ธรรมดา มาในโฉมป้ายแดงเลยนะ คุณลูกค้ากระจังหน้าโดดเด่นไม่เหมือนใครนะคะ ตัวนี้ได้ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันเลย และแม็กนะคะ แม็กอลลอยเดิมจากศูนย์นะคะสารด้านในเป็นโทนสีเทาตัดสีดำแบบนี้เลยทำให้ดูสว่างตา คอนโซลด้านกลางจะเจอกับจอ Android ตัวนี้เป็นระบบสัมผัสทัชสกรีน แอร์ปรับแบบ manual ระบบเกียร์ธรรมดา เลขไมล์แท้เพียงแค่ สามหมื่น กิโลเท่านั้นค่ะ ในส่วนของเบาะจะได้เป็นตัวเบาะผ้านะคะ สีดำตัดกับสีเทาแบบนี้เลย การันตีโครงสร้างเดิมทุกจุดนะคะ เม็ดอาร์คยังอยู่ครบนะคะ หากตรวจเจอพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำยินดีรับซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ คุ้มสุดกับเจ้า Ralliart คันนี้นะคะ คุณลูกค้า warranty ศูนย์นะคะ ยังเหลือถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด เลย ใครที่สนใจคันนี้นะคะ คุณลูกค้าเงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ซื้อคนเดียวได้เลย ไม่ต้องค้ำไม่ต้องดาวน์นะคะ ฟรีค่าดำเนินการทุกขั้นตอน หากใครสนใจคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ฝากชื่อฝากเบอร์โทรมาได้เลย หรือโทรติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สี่ สี่ เจ็ด แปด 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 และ ศูนย์ เก้า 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 หก เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม เพิ่มเพื่อน add ไลน์มาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ